วิธีการเปลี่ยนทุกเป้าหมายของคุณให้เป็นจริงได้ครับ ถ้าวันนี้คุณอยากที่จะได้เป้าอะไรนะจำไว้ว่าความจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นสองขณะเสมอครับ อย่างแรกคือเกิดขึ้นในหัวก่อน ก่อนที่คุณจะเกิดขึ้นในความเป็นจริง เหมือนกับเครื่องบินหนึ่งลำก่อนที่มันจะมาเป็นเครื่องบินได้ มันเกิดขึ้นในกระดาษ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นในกระดาษได้ที่เขาร่างแบบกันได้ มันเกิดขึ้นในหัวก่อนครับ ดังนั้นความสำเร็จหรือเป้าหมายของคุณทุกอย่างมันเกิดขึ้นสองขณะเสมอ คือเกิดขึ้นในหัวคุณก่อน เกิดเป็นภาพที่ชัดก่อน แล้วจึงเกิดขึ้นความเป็นจริงได้สาม step ที่คุณจะสามารถทำให้ภาพในหัวของคุณหรือเป้าที่คุณต้องการเป็นจริงได้ step ที่หนึ่งครับ คุณจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความเชื่ออย่างยิ่งยวด ความเชื่ออย่างยิ่งยวดคืออะไร ผมยกตัวอย่างนี้ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพ ถ้าผมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขับรถไปพัทยา คุณคิดว่าผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับว่าผมสามารถขับไปได้ ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมสามารถขับไปได้ ผมมีเอะใจไหมครับ เอ๊ะหรือขับไปหรือรถจะไปตายกลางทางไหม เอ๊ะหรือขับไปแล้วน้ำมันหมดกลางทางไหม ผมจะไม่มีเชื่อแบบนั้น ผมรู้ว่าโอเค ขับไปถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์ขับตรงไปเรื่อยถึงพัทยาแน่นอน เนี่ยผมมีความเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไงผมก็ไปไปพัทยาได้ นี่คือความเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณต้องมีความเชื่อในแบบนี้ ข้อที่สองครับ คุณจะต้องมีการกระทำที่เป็นการกระทำอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าคุณทำไปแล้วหยุดไม่ได้ คุณต้องทำการกระทำอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่จะสร้างการกระทำอย่างต่อเนื่องได้ นั่นคือข้อที่สาม คุณจะต้องมีความสุข จะต้องสามารถรักษา state ของความสุขได้ state ของความสุขนี่คือ คุณจะต้องสามารถรักษา state ที่คุณ happy ตลอดตลอดเวลา เพราะถ้าคุณไม่ happy กับการกระทำปั๊บ คุณจะไม่อยากทำต่อ คุณสามารถฝืนได้ไหมฝืนได้แต่ฝืนได้แป๊บเดียว แล้วคุณจะไม่อยากทำอะไรต่อแล้ว ทำยังไงคุณถึงสามารถรักษา state หรือรักษาอารมณ์ความรู้สึกความสุขได้ มีสองเคล็ดลับ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งคือ ให้เลิกเสพข่าวลบๆ ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการกระทำของคุณ คุณจะขายของได้ดีแต่คุณก็เสพข่าว เอ๊ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีคงไม่มีคนซื้อหรอกใช่ไหม ข่าวเหล่านี้เป็นข่าวที่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ คุณต้องเลิกเสพ สอง คุณจะต้องเปลี่ยน meaning หรือเปลี่ยนความหมายที่คุณเจอใหม่ สมมุติคุณมีความคิดว่าการขายคือการเอาเปรียบเขา การขายคือการหลอกลวงเขา meaning หรือความหมายเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณอยากหรือว่ารักหรือว่าชอบการขาย ทุกครั้งที่คุณไปขายมันคุณไปเอาเปรียบเอาเปรียบเอาเปรียบเขา แต่ถ้าคุณบอกว่าการขายคือการช่วย จบไหมครับ จบ อารมณ์คุณเปลี่ยนไหม คุณเอาไปขายหนึ่งคนคุณช่วยหนึ่งคน เหมือนที่คุณออกไปคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปช่วยใครก็ตามที่คุณเจอหน้า เพราะคุณอยากจะช่วยเขาเต็มที่ เห็นไหม นี่คือวิธีการคือเปลี่ยน meaning คือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่พร้อมที่จะตีความสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เหตุการณ์หนึ่งจะตีความลบก็ได้ ตีความบวกก็ได้ ผมบอกไม่ได้หรอกครับว่าตีความแบบไหนถูก แต่ ผมบอกได้ว่าตีความแบบไหนเป็นประโยชน์กับไม่กับไม่เป็นประโยชน์ ตีความที่เป็นประโยชน์คือตีความแล้วคุณมีความสุข ดังนั้นจำไว้ว่าทำสามขั้นตอนนี้แล้วคุณจะเปลี่ยนทุกเป้าหมายที่คุณคิดในหัวเป็นความจริงได้ครับ